อาณาจักร 50,000 ล้าน เจ้าชายอับดุลมาทีน รวยขนาดไหนก็ไม่คิดมีหลายภริยา ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับเจ้าชายสุดฮอตแห่งบรูไนอย่างเจ้าชายอับดุลมาทีน ซึ่งเป็นพระราชบุตรลำดับที่ 10 ในสมเด็จพระราชาธิบดี ฮัสนันโบเกีย โดยพระสิริโฉมอันสง่าและงดงามที่มาพร้อมไลฟ์สไตล์สุดเท่ทั้งเป็นทหารนักกีฬานักบินและชอบทำกิจกรรมผาดโผนต่างๆ ต้องบอกเลยว่าทรงครบเครื่องสุดๆ ไม่แปลกใจเลยที่สาวไทยนั้นจะหลงรักกันอย่างมากมายเลยทีเดียว โดยเจ้าชายอับดุลมาทีนนั้นเป็นพระราชบุตรลำดับที่ 10 ในสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสนันโบเกีย ประสูติมาแต่เรียมอับดุลอาชีตอดีตพระมเหสี พระองค์มีเชื้อสายญี่ปุ่นและอังกฤษมาแต่พระชนนี และเป็นพระอนุชาร่วมพระชนนีในเจ้าชายอับดุลอาชิม และยังเป็นเชื้อพระวงศ์ พระองค์แรกที่รับพยศทางทหารจากการสำเร็จการศึกษาหลักสูตรกองทัพบก โดยมีพยศเป็นร้อยตรีเจ้าชายอับดุลมาทีน พระองค์ใช้ชีวิตเช่น ปกติชน โปรดที่จะทรงแต่งพระองค์อย่างเรียบง่าย หากจะแต่งกายอย่างเป็นทางการ ก็เมื่อออกงานเท่านั้น โปรดฟังเพลงป๊อป ทรงตีกลองและเล่นกีตาร์ได้ พระองค์โปรดเสวยอาหารไทยรสจัด โดยเฉพาะลาบ นิสัยเจ้าชายมาทีนน่ารัก จนสาวๆทั่วโลกต้องหลงรัก และแม้จะไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ในแวดวงสังคมของบรูไนเป็นที่รู้กันดีว่า ข้างกายของร้อยตรีเจ้าชายอับดุลมาทีน โดนจับจองแล้วโดยสาวน่าอิจฉาคนนี้มีนามว่าอนิชาอิชาคาเลบิก เธอเป็นน้องสาวของเดเนียลอิชาคาเลบิก แฟนของไฮโซสาวไทยสุดแซ่บเจนทิราอัธสกุลชัย ทายาทบีทาเกน และเป็นหนุ่มที่ถือได้ว่าเป็นสหายคนสนิทที่สุดของเจ้าชายมาทีน ซึ่งครอบครัวของอิซาคาเลบิกถือว่าไม่ธรรมดา ว่ากันว่าเธอมีศักดิ์เป็นหลานของเปฮินดาโตฮัจจินอิซา ผู้ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของสุลต่าน และยังเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งสายการบินรอยัลบรูไนแอร์ไลน์เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับเจ้าชายเองนั้นต้องบอกเลยว่าทั้งหล่อเท่เก๋แต่ติดดินขนาดนี้ หลายคนคงอยากเห็นความเป็นอยู่ของเจ้าชายอับดุลมาทีนกันแล้ว วันนี้ทีมข่าวจะมาเปิดเผยวังทองคำของเจ้าชายให้ทุกคนได้เห็นกัน เริ่มที่โรงจอดรถสปอร์ตนับร้อยคัน ตามด้วยอาณาเขตวังสีทองผ่องอำไพที่ไม่สามารถขนาดได้ว่าพื้นที่กว้างใหญ่เท่าใด ซึ่งล้วนแล้วแต่บรรจุสิ่งอำนวยความสะดวกไว้มากมายจริงๆ ทั้งสระว่ายน้ำ ยิม สนามหญ้าอเนกประสงค์ที่ทรงไว้ใช้เล่นกีฬาและจัดงานต่างๆ ทั้งนี้หากใครอยากติดตามเจ้าชายมาทีนเพิ่มเติม ก็สามารถไปติดตามกันต่อที่อินสตาแกรมส่วนตัวของเขาได้เลยนะคะ